สวัสดีครับผม สวัสดีอ่าชาวสวนยางนะครับแล้วก็ชาวมนุษย์เงินเดือนทุกท่านนะครับ ที่หารายได้พิเศษหารายได้เสริมเพื่ออย่างผมเนาะนะครับ บางท่านอาจจะไปเฮ็ดแนวอื่นนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็ มีป่ายางนะครับ อยู่หลังบ้านซึ่งอ่าคนงานเขาเจ้าบ่มากรีดแล้วนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้ก็เสียดายครับก็เลยอ่ามากรีดเอานะครับ ปล่อยไว้ก็สิเป็นปีกว่าสองปีแล้วครับป่านี่เพราะว่าบ่มีคนมาเฮ็ดให้นะครับเราก็ปล่อยไว้เราก็เสียดายเนาะเราเหลียวเบิ่งซุมื้อซุมื้อนะครับเพราะว่าอยู่ บ้านก็อยู่หั้นนะครับอันนี้เป็นป่าหลังบ้านนะครับก็สะดวกสบายในการมานะครับ กามื้อนี้นะครับ ผมสิมาเปิดหน้าแรกนะครับ ตามความรู้ความเข้าใจของผมเองนะครับเนาะมือใหม่นะครับ มือใหม่นะครับเซียนท่านใดเขามาเบิ่งก็สิคินหูคินตาอยู่นะครับก็ต้องขอขออภัยไว้ผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากะ อ่าเป็นมือใหม่ฝึกหัดนะครับ เพราะว่าบ่เคยนะครับบ่เคยที่จะ อ่าบ่เคยกรีดยางมาก่อนนะครับ เพราะว่าทั้งชีวิตก็ทำงานราชการนะครับก็ทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับสาธารณสุขครับก็จับเข็มมาตลอดครับก็มื้อนี้ก็ลองมาจับมีดกรีดยางเบิ่งนะครับสิมาเปิดหน้าใหม่นะครับจะพามาเบิ่งมาเปิดหน้าใหม่ของยางนะครับ เพื่อที่จะกรีดมีดมีดแรกนะครับ มีดแรกมีดสองมีดสามไปจนกว่ามันจะเต็มโปจนได้ไปขายนะครับเนาะเดี๋ยวเป็นจังไดนั้นเดี๋ยวพาไปชมครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็คือ ต้นยางนะครับบ่ได้ป่านี่นะครับก็เป็นป่าหลังบ้านนะครับนอกจากที่ผมบอกไป มันบ่ได้กรีดมาโดนจะน่าจะเป็นปีกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าอ่าช่วงนี้ราคายางมันตกต่ำนะครับ แล้วทีเนี้ยเฮ็ดให้ อ่าคนงานหรือว่าคนที่เราจ้างมาเนี่ยเพิ่นมากรีดแล้วเพิ่นอาจจะบ่คุ้มค่านะครับ เพิ่นก็เลยบ่ได้มากรีดให้ต่อนะครับบัดทีนี้เราเฮ็ดจั่งใดเราก็เสียดายครับ เสียดายเนาะ เวลาเลิกงานหรือว่าอ่าแล้วก็เวลาเสาร์อาทิตย์อย่างมื้อนี้ผมถ่ายทำวันเสาร์นะครับ ผมก็ได้มาทำการเปิดหน้ายางนะครับซะเกินมีดแรกนะครับ เพราะว่าสังเกตจากเปลือกครับ เพราะว่า มันก็โดนแล้วบ่ได้กรีดนะครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดนะครับ ตามความ ตามความรู้ของผมหรือว่าตามที่ผมไปศึกษาใน YouTube มาจากอ่าเซียนนะครับเซียนกรีดยางที่เพิ่นเฮ็ดไว้ก็คือต้องบอกไว้ก่อนว่า ผมเนี่ยบ่แม่นเซียนนะครับ ผมก็เรียนรู้เรียนผิดเรียนถูกไปตามฉบับของผมเองนะครับ แต่ว่าเซียนท่านใดที่มีคำแนะนำดีๆก็สามารถที่จะมาบอกหรือว่ามาเม้นใต้คลิปนี้ได้นะครับเนาะผมจะลองเปิดนะครับ อ่าหน้าเก่านะครับหน้าเก่ากับหน้าใหม่เบิ่งซึ่งต้นนี้ผมจะเปิดหน้าเก่านะครับ ขั้นตอนอาจจะ คินหูคินตาเซียนจักหน่อยแต่ว่ากะ <laughs> ผมก็เป็นมือใหม่ครับอย่างที่บอกเนาะกะถ้าลางเทื่อนี่เวลาเฮ็ดนี่มีดก็กินแกนไปบ้างนะครับว่าท่านท่านได้ชำนาญนะครับผมสิลองเฮ็ดดูซะก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะกรีดหน้าเก่าก่อนนะครับเนาะ โอเค โปยางนะครับแบบนี้ครับเบิ่งความเก่าของโปยางนะครับเพราะว่าที่ดินก็เกาะโดนเติบแล้วนะครับเพราะว่า บ่ได้มากรีดโดนแล้วครับปล่อยไว้ก็เสียดายครับได้น้อยได้หลายก็ใครก็อยู่ซื่อๆครับเพราะว่า เป็นรายได้เสริมนะครับลำพังเงินเดือนก็ อ่าอาจจะบ่เพียงพอนะครับก็เลยต้องมาหา อ่าอาชีพเสริมนะครับซึ่งทรัพยากรที่เรามีอยู่ก็ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ครับดีกว่าปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆนะครับ ผมก็สิเปิดซ้ำหน้าเก่ามาเลยครับหน้าเก่าที่เคยที่เขาเจ้าเคยมากรีดไว้เนาะนะครับนี่ลักษณะการกินแกนมันก็จะเป็นตุบๆปิดๆแบบนี้ครับ นะครับบ่รู้ว่าผมสิเฮ็ด <laughs> คือเขาเจ้าอีกบ่นะครับ ค่อยๆลองมาก่อนครับผมก็ย้านกินแกนแต่ว่า คือสิกินคือเก่าเพราะว่ามันเปลือกบางแล้วนะครับแต่ว่าก็สิลองเบิ่งระหว่างเปิดหน้าใหม่กับเปิดหน้าเก่านะครับเพราะว่ามันก็โดนแล้วนะครับ ไหลนะครับ เทียบด้วยกัน พยายามให้กินแกนน้อยที่สุดครับเพื่อความสวยงามของหน้ายางนะครับ อ่าก็เริ่มไหลออกมาแล้ว ที่จริงอะขยับโป๊ขึ้นมาไกลกว่านี้ก็ได้ครับแต่ว่าผมขี้คร้านยับดู ผมมักแบบนี้นะครับผมเห็นมันไหลลงมาเองนะครับแต่ว่าอาจจะถ้าเกิดเรายับมาไกลๆเนี่ยมันก็สิย่นระยะเวลานะครับของการไหลยางได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าผมเห็นขี้คร้านยับดูผมก็เอาจังซี่ล่ะนะครับ ครับนี่ก็กินแล้วนะครับ กำลังไหลลงมาครับ มีดแรกครับบ่ได้ซีเรียสครับก็คือมาเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อจะกรีดมีดสองมีดสามนะครับ ครับสังเกตว่า เอ่อโป๊ยางจะกระจัดกระจายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงล้างบ้านครับ มื้อนี้ก็มาเตรียมความพร้อมเปิดหน้ายางใหม่ครับ ก็ ก็สิใช้เวลาพอสมควรอยู่ครับเพราะว่า มันก็มา มาเริ่มใหม่นะครับเพราะว่าที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ก็ มันก็โดนเติบแล้วนะครับที่เราบ่ได้มา อ่าเฮ็ดต่อนะครับเพราะว่าก็เนื่องด้วยราคาอย่างที่ผมบอกไปมันก็บ่ดีบ่ดีอ่าท้อง ราคายางบ่ดีนะครับราคาบ่สูงนะครับ แล้วเขาเจ้าก็ อาจจะบ่คุ้มค่าคุ้มทุนครับเขาเจ้าก็เลยบ่มากรีดต่อนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับอ่า ต้นที่ผมเปิดหน้าใหม่นะครับ ที่บ่แม่นเปิดจากฮอยกรีดเก่านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ต้นนี้กับ เอ่อ ตัวเป็นลวดนะครับ มันหายไปไสก็บ่รู้นะครับ ผมก็เลยจำเป็น อันนี้ผมจะเปิดหน้าใหม่นะครับ อ่า เมื่อกี้ผมเปิดหน้าเก่าให้เบิ่งนะครับ เทียบกันว่า อ่า มันจะออกดีหรือออกบ่ดีนะครับ ตอนนี้ผมก็ สิเปิดหน้าใหม่นะครับ ต่อจากฮอยเก่า ฮอยเก่ามีทางผีนะครับ เปิดต่ำๆครับ เพราะว่าเฮาบ่มีอัน ตัวมัดนะครับ เพราะว่าไอ้ลวดจักบ่รู้ว่าหายไปไสครับ อาจจะผุจะพังไปก็บ่รู้เนาะ ก็รอบนี้สิเอาโป๊ตั้งดินเลยครับ ก็ รอบนี้จักหน่อยครับ เดี๋ยวลมพัด มานี่นะครับนี่เปิดหน้าใหม่นะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์เปลือกหนาครับ ขีดบ่รู้ว่าเป็นพันธุ์หยังเนาะพันธุ์ยางพาราเขาจะว่าเป็นพันธุ์อยู่ แต่เนี่ยว่าเนี่ยเปลือกหนาครับ พยายามบ่ให้โดนแกนครับ ไหลผสมข้อห้องกับซอยครับ ครับ น้ำยางเขาก็กำลังไหลออกครับ เมื่อกี้มันฉลับจักหน่อยนะครับก็บ่เป็นหยังครับปล่อยไปเนี่ยมันกำลังไหลลงมาตามคลองที่เราเฮ็ดไว้นะครับ อันนี้ เปิดหน้าใหม่ครับ เปิดหน้าใหม่เนาะบ่ได้เปิดฮอยเก่านี่ฮอยเก่าอยู่ทางนี้ครับฮอยที่เขาเจ้ากรีดไว้แล้วนะครับ ลองเทียบกันเบิ่งครับว่าอันไหนมันจะออกดีนะครับ ช่วงพิษอ่าผลิใบนี่ก็คงสิได้ใส่ปุ๋ยครับรู้สึกว่าน้ำยางมันจางๆนะครับก็เรียนรู้กันไปครับเพราะว่าก็หัวก็มาดูแลมันครับ เมื่อก่อนนี่ก็ให้เขาเจ้ามาเบิ่งนะครับมาเฮ็ดให้เจ้าของก็ไปทำงานนะครับ แล้วทีนี้ได้มามีเวลามาเฮ็ดเอาเองนะครับก็ เรียนรู้กันไปครับผม นี่ย้อนกลับมาเบิ่งตัว อ่า ที่กรีดจากฮอยเก่าครับ ถือว่าไหลดีครับ ไหลดีกว่าฮอยใหม่ มันอาจจะตัวใหม่นี่มันอาจจะทันได้ เรียกน้ำยางได้มั้งครับ เพราะว่าอันนี้ตามความรู้สึกเนาะ เพราะว่ากรีดฮอยใหม่ น้ำยางอาจจะบ่หลายส่ำฮอยเก่าจั่งซี้แหมครับ อันนี้คือความรู้สึกผมเองเนาะครับเนาะ บ่มีทฤษฎีมาอ้างอิง นะครับ สังเกตจากฮอยใหม่ตัวเนี้ยครับ มันเริ่มแข็งแล้ว หรือว่าผมกรีดตะเว็นไปก็บ่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็มา อ่า เปิดหน้าแรกนะครับ ก็บ่ได้ซีเรียสว่ามันจะไหลบ่ไหล แต่ว่านี่คือผม อันนี้มีดสองแล้วเดะครับ มีดสองมันก็ไหลได้ส่ำนี้ครับ หรือว่ายางมันก็บ่ค่อยออกก็บ่รู้ครับ อันนี้มีดสองแล้วครับ ก็แขนแล้วครับ คราวเดียว นะครับ อาจจะเป็นที่กรีดตะเว็นพร้อมครับ มันก็เลยอาจจะแขนง่ายนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ พามาเบิ่งนะครับ การเปิดหน้ายางใหม่ฉบับความรู้ของผมเองนะครับ ซึ่งผมก็ไปศึกษานำเซียนอยู่ใน YouTube อยู่ในช่องอื่นบ้างอยู่ครับ แต่ว่าเราเบิ่งด้วยตาเนาะครับ เราบ่ได้มาสัมผัสจริงนะครับ ก็ ศึกษาหรือว่าเก็บความรู้เท่าที่จะเฮ็ดได้ เท่าที่ต้นคิดออกมาในแบบของเจ้าของที่มาเฮ็ดว่าการลงมือทำ การ อ่า เฮ็ด การกรีดนะครับ น้ำหนักมือของแต่ละบุคคลมันก็บ่เท่ากันเนาะครับเนาะ ก็พยายามบ่ให้กินแกนให้มากที่สุดครับ ลางเทื่อมันก็หลอยก็หลุยก็พลาดอยู่นะครับ ก็มือใหม่ครับ มือใหม่หัดกรีดยางนะครับ อ่า มนุษย์เงินเดือนสร้างตัวนะครับ หารายได้เสริม สร้างรายได้เสริมนะครับ สร้าง อ่า ทรัพยากรที่มีอยู่นะครับ ของเจ้าของนี่ล่ะนะครับ ก็ บ่มีคนเฮ็ดให้นะครับ ก็เลยได้เฮ็ดเอาตามที่ผมบอกไปนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะ หรือว่าเซียนท่านใดนะครับ เซียนกรีดยางท่านใดที่มีข้อแนะนำดีๆให้ให้สำหรับผมก็ ยินดีนะครับ ยินดีที่จะรับน้อมรับคำ อ่า แนะนำจากท่านทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับก็ อ่า ให้ แนะนำนะครับเป็น ความรู้นะครับ ให้ผมแบบมือใหม่สำหรับการกรีดยางเพื่อนะครับ ให้น้ำยางที่ดีนะครับ แล้วก็ได้น้ำยางที่มีคุณภาพนะครับ ไปขายก็ได้ราคาดีๆนะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ